สวัสดีฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox แล้วก็ใช่ วันนี้ผมไลฟ์เกม ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินหมาผมเห่าปะ ทุกคนได้ยินหมาผมเห่าใช่ไหม โอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ เอา เปิดมาก็เอาเลยเหรอ ยิงเลยเหรอ <laughs> โอ้ย เราเป็นผี แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก เดี๋ยวหลอกวิญญาณหลอนซะเลย มันกระเด็นไปไกลขนาดนั้นเลยวะ โอ้โห ล่วงกันละนาวเลย เอ้ย ผีชนตึกได้เหรอ เพิ่งรู้เนี่ยผีชนตึกได้ด้วย อื้อหือ ถ้าผีชนตึกได้ป่านนี้กูว่า หัวแตกกันละนาวแล้วล่ะผี โยโย่ โย งูเย็น คนเวียดนามอะงูเย็น เราก็บินอยู่เรื่อยๆนี่แหละฮะ ไม่ต้องทำอะไรมาก โอ้ลงมาลึกเชียว สวัสดีคนที่ดูย้อนหลังด้วยนะฮะ วันนี้ก็เป็นไลฟ์ เกมไลฟ์แรกของผมเลย ไม่คิดว่าจะมาไลฟ์นะเนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วนะฮะว่า บางทีผมอาจจะไม่ไลฟ์ แต่ เราก็ไม่ได้ขี้เกียจอะไรขนาดนั้นฮะ เราก็ต้องมาไลฟ์กันบ้าง ไหนๆเราก็ เข้าวงการนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้ว เนียน Oh shit the fuck <laughs> ยิงตายไปกี่คนแล้วเนี่ย Runes Cut the fence ต้องการอุปกรณ์แล้วเหรอ โอเค มีคนยิงกัน มีคนยิงแล้ว โคตรเสียวอะ <laughs> โคตรเสียว <laughs> Drop off เราไม่มี quest นี้นี่หว่า Passage โอเค กูนี่แหละน่าสงสัยสุดแล้วยิงกูเลย แม่งแม่นยังวะ นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เวลาข้างล่าง เหลืออีก1 นาทีนะครับผม เนี่ยพอกูเป็นผีกูก็ไม่มีอะไรทำเนี่ย คุ้มมากเลยคุ้มกับการโดนยิงมากเลยเป็นผีเนี่ย ชนได้ด้วยผีกูชนสิ่งปลูกสร้างได้ด้วย สุดยอดมาก มันยังมีคนหลงเหลืออยู่ปะวะ ผู้ใดยังมีชีวิตอยู่ ขอเบิ่ง ขอเบิ่ง อยู่ไส นี่ นี่ ใครอะ คาซาวิ คาซาวิ what the fuck <laughs> what the fuck เขายังมีชีวิตอยู่ครับทุกคน เขายังมีชีวิตอยู่ <laughs> เขายังมีชีวิตอยู่ เขาเดินแล้ว เขาเดินมาแล้ว เดินกลับด้วย เอาว่าโดนแน่ <laughs> ตาย แต่คนซ่อนชนะนะฮะ คนซ่อนชนะครับทุกคน แต่กูเป็นคนซ่อนอีกแล้ว กู เฮ้ย โอเค quest นี้ เรียบร้อย เราต้องไปที่ Garage เดี๋ยวเราเดินเนียนๆไปกัน ไปที่ beach Let's go to the beach Let's go to the beach ใช่ quest นี้ป่ะเนี่ย บอแม่นหรอกเหรอ อ๋อนี่มันเคฟ โอเค ผีบินผ่าน เรียบร้อย quest นี้เสร็จแล้วฮะ ไปกันต่อครับผม เรายังมี quest ที่ต้องทำ Damn bro <laughs> Damn bro quest เราใกล้เสร็จแล้วฮะ เหลือแค่ quest beach นอนด้วย เรียบร้อย quest เราเสร็จแล้วครับ ไปกันต่อ อ้าวเฮีย กูนึกว่ากูโดนยิงไอ้เวร ตกใจหมด อีกสักตาหนึ่งนะ สักตาสองตาดีกว่า เรา ไม่รีบ เออยิงกูเลย มันรู้ได้ไงวะเนี่ย ไอ้ซอมบี้นั่นอยู่ไหนวะ จับตาดูไอ้ซอมบี้นี่ไว้เลย <laughs> ไม่กล้าทำ quest กลัวโดนยิง มันแคมป์ตรงนี้นี่หว่า นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูว่าแล้วทำไมมันรู้ นี่ ไอ้ซอมบี้เวนี่ มันแคมป์ตรงนี้นี่เอง วิเวียน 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 อ้าว เอาวิเวียนโดนไปแล้วฮะ มันเหมือนมันรู้อ่ะ เหมือนมันรู้อ่ะทุกคน ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะ ฮะ โปรปะเนี่ย เปิดโปรปะ เนียนปะเนี่ย เปิดโปรเปล่าเราอะฮะ ดูดิ เรารอดูครับผม ชน ไม่ได้ชนมันนะ ชนกล่องหลังมันเนี่ย โบ๊ะ โบ๊ะ โคตรแบบ การกระทำไร้สมองมากเลยกู เราไปดูคนอื่นบ้างดีกว่า มีใครยังมีชีวิตอยู่ <laughs> โอเค บุคคลคนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ครับทุกคน Hider's Victory นะฮะ เราเป็น Hider อีกแล้วอะ Beach Park Dock Dock Beach Beach Street Blah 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 Quest เฮ้า เนียนๆไปก่อน อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบทำ quest ตอนนี้ ซอมบี้นี่ ผมกลัวมีคนสงสัย <laughs> นั่นไงกูว่าแล้ว กูเนียนไว้ก่อน กูเนียนไว้ก่อน ใจเย็นๆครับทุกคน เราต้องใจเย็นๆฮะ เราไม่ต้องรีบ Street ยืนทำ quest ยืนทำ quest ใช่ปะวะ ไม่ใช่ quest นี่เหรอ แมน กูหันหนี มันไม่สงสัยหน่อยเหรอ กูหันหนีเมื่อกี้ <laughs> แย่แล้ว เขาเริ่มสงสัยเราแล้ว <laughs> เฮ้ย โดนยิงจนได้กูเอ้ย เรารอดู conclusion นะว่า ตานี้ใครจะชนะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่นะครับ โห ไม่เห็นเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย สุดยอดแห่งการพรางตัว ชอบแบบแอนิเมชันเกมนี้มากเลย ดูดิทุกคน อ้าว Hiders Victory นะฮะ ฝ่ายคนซ่อนเป็นผู้ชนะนะครับผม ก็นั่นแหละฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมากอีกเกมหนึ่งใน Roblox นะฮะ อยากให้ทุกคนมาเล่นมาก แบบมาเล่นกันเยอะๆ support คนสร้างเกมนี้หน่อยนะฮะ ก็ไลฟ์นี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับผม เจอกันนะครับ มายิงกูเลยเฮียมา จะจบไลฟ์อยู่แล้วยิงกูเลย นั่นแหละ